สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้พา FC มาที่ ร้านพี่ญาคนรุมนะครับผม มา เจอร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวแห้งคุกซอสนะครับผม สูตรบ้านแม่นะครับผม25 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีหมูมีลูกชิ้น
เพิ่มหมูชิ้นให้ไปนะครับลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
อยู่แน่นๆจริงๆเลยนะผมขายดิบขายดีทุกร้านเลยนะครับผม นี่ก็25 บาท25 บาทเลยนะดูคิวดิ คิวยาวมากครับทุกคน
ไม่เป็นไรเอาที่มี แบบไหน
<laughs> ครับ ลูกค้าบอกว่ากินง่ายๆนะกิน เอาที่มีที่เหลือก็พอแล้วที่มันมีครับผม
อร่อย
หมูสับก็หมดนะครับผม
เป็น FC อยู่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ตามอยู่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ถ่ายพี่ยาล่ะ
ไปมาแล้วครับเมื่อกี้
ขอให้ได้ ร้านสับเร็วๆเนี่ยได้ชัวร์
โอ้สาธุครับขอบคุณมากครับ ครับผม FC บ่าวนิพนธ์นะผมต้องขอบคุณมากมากนะครับผม โอ้โห ลวกกันคลุกกันคลุกซอสน้ำซอสก็ปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยนะเป็นสูตรของ บ้านแม่เลยนะครับผม อ๋อ ดีครับ บรรยากาศจะมืดๆนิดนึงนะตอนนี้อยู่ในเต็นท์นะครับผม ทำกันสดๆหน้าร้านเลย กะเพราเล่นงานแล้ว
กลิ่นอร่อยแน่
ขอบคุณนะครับพี่
ของหนูเป็นสีนะคะ
ครับผม
สี่ห่อ
400ครับคุณพ่อค้า10 บาทครับ
<laughs>
เล็ก20 เลย
เอ๊ะ
สองนะครับกองเดียวยากองเดียว ขอบคุณครับ
กล่องตะเกียบก็หยิบได้เลยนะครับผม
ครับผม
หนึ่งกล่อง เรียบร้อยหนึ่งกล่อง
ค่ะของหนูหนึ่งค่ะ
หนึ่งกล่อง คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ทุกเพจมาซื้อเอง
อ๋อครับผม
อะไรก็ไม่ได้ของหมดเลย
แล้วครับ
ขอให้ได้ร้านกลับไปไวนะคะ
สาธุขอบคุณมากนะครับ <laughs>
เก่งมากเลย ของหนูอันไหนคะคุณยาย
บ่าวนิพนธ์ก็มาจากสมุทรปราการเหมือนกันนะครับผม
ไม่มีคนแถวนั้นไม่มีร้านขาย
ยังใช่ไหมครับยังไม่มีคนรับไปขายใช่ไหมครับ
ไม่เจอถามเป็นเอกคุณเป็นเอกเขาก็บอกว่าน่าจะยังไม่มี
ใช่ ใช่ครับ ฝั่งนู้นมีแต่เห็นเจ้าหนึ่งอยู่บางปูอะครับ
ออกไกล
ไกลใช่ไหมครับ
อันนี้ FC อยู่บางนาเดินมาโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ มาจากสมุทรปราการอยู่บางนานะครับผม ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผมนี่ หนึ่งกล่องสองกล่องก็ขายนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ โอ้โห นี่คลุกกันอย่างนี้เลย สูตรล้วงลึก
เดี๋ยวไม่ลด
ได้กี่ไลค์กี่แชร์นะ <laughs> ขอให้ปังๆครับผม คนติดตามน้อยๆเองครับผมฝากช่องด้วยนะครับช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับ เพิ่งเริ่มทำครับ
เส้นอะไรมีเงิน
เลือกได้เลยนะครับเอาเส้นอะไรครับ มีขาวมีโยกเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่มีเหลือง
มามีกอง
ใครที่อยู่
โอ้ยโทษทีโทษทียิ่งเร็วยิ่งช้า
<laughs> ยิ่งเร็วยิ่งช้า
เส้นมีกอง
อ๋อ อ๋อดู อันนี้เพิ่งบรรยากาศเพิ่งเที่ยงนะครับเนี่ย ดูคนเลยครับรถนี่ไม่มีที่จอดเลยนะครับผม มีขาว
ไปแล้ว
มีขาวอีกหนึ่ง
ไปแล้วเนี่ย น้องอะไร เดี๋ยวไปจ๋าประชุมสภา
ได้นะแม่
นะ อ๋อให้กินแค่ครึ่งชามเฮ้ยอะไรนี่
อะไรลูก ไก่ เอาแต่ต้องรอก่อนนะนะจ๋าจะไปใกล้หมด ไหน เหรอมีรูปบอลมีรูปบ่าวนิพลด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอ ตั้งไว้เลย ตั้งไว้เลย กล่องมา
ได้เลยครับผม สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวน้ำซอสครับกล่องละ25จ้า
โอ้นี่เป็นน้ำซอส
ของให้แม่หน่อยนะ ก็เนี่ยผสมให้แม่ไปเพิ่มหน่อย เนี่ยมันนิดเดียวเอง
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะหาว่าพ่อค้า
<laughs> มีกองหนึ่งมีขาวใช่ไหมครับ มีขาวหนึ่งกอง
เดี๋ยวเดินไปจัดการ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
มาเลยครับผมมีนะครับผม
มีขาวพี่
มีเหลือง
มีกำลังขึ้นพี่
มีแต่หยก
ได้
มีแต่หยก เสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ถามแม่ค้าเลยถามแม่ค้าเลย
มียก1 นาทีครับ1 นาทีครับมียก
เอานับ
แป๊บเดียว
เลย 59
59 58
25
25 บาทเยอะ
นะครับ
ๆมียกมียกนะครับผม อ๋อ
สองกล่องที่สั่งไว้สองกล่องเนาะ
สั่ง
ที่สั่งอะไรเส้นอะไรไว้สองกล่อง
เอาเส้นอะไรนะครับเอาสั่งใหม่ก็ได้บะหมี่เอา
ก็มีต้องรอนี่ไงอ๋อรอนิดเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงครับผม
กำลังลวกอยู่
ครับ แป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
อ๋อนี่วิธีการทำ นี่เป็นหมี่หยกนะครับทุกคน
มีขาว มีขาวสองก็มี ครับผม ไม่ต่อที่
อันนี้เราล้วงลึกเลยนะครับเนี่ย
สักครู่นะคะถึงคิวแจ้งทีนะลูกค้า มีหยกได้ไหมแม่
นี่มียก
อ่าลูกค้าของพี่คนนี้ขาดบะหมี่สองจ้ะ ขอช้อนหน่อยค่ะลืม อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งสองสอง สองสองสี่
ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับผมใช่ ขายดิบขายดีครับผม เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ